ก็ฉันแต่งงานมาเป็นเมียพี่ ไม่ได้ไปเป็นคนใช้แม่ ฉันว่าพี่ไม่มีปัญญาซื้อมากกว่า ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาโขกสับฉันหรอกนะ ข้ออ้างนะ แล้วพี่จะดูแลฉันได้ยังไงอะ โอ๊ย สั่งกาแฟไปแก้วเดียว ทำไมยังไม่มาเสิร์ฟอีกเนี่ย
นี่
ชักช้าจริงๆ
สี เธอเพิ่งสั่งไปแค่ห้านาทีเองนะ
ก็แค่กาแฟแก้วเดียว มันจะอะไรกันนักกันหนา
เธอก็ทนรอหน่อยละกัน
นี่เรามาซื้อกินนะ ไม่ได้มาขอกิน มันต้องทนด้วยอ่ะ
กาแฟมาแล้วครับ
เออ นี่น้อง ใครเป็นคนชงกาแฟอ่ะ
ผมเองครับ
กาแฟแค่สองแก้วอ่ะ น้องปล่อยให้ลูกค้ารอขนาดนี้เนี่ยนะ
ขอโทษด้วยนะครับ คือพอดีผมชงเองแล้วก็เสิร์ฟเองด้วยก็เลยต้องทำตามคิวลูกค้า
ข้ออ้างอะสิ
เอ้ย สี
นี่ พนักงานแย่ๆแบบเนี้ย พี่คงจะต้องเขียนรีวิวประจานแล้วละมั้ง
นี่มันจะไม่มากไปหน่อยเหรอสี น้องคะ อย่าถือสาเพื่อนพี่เลยนะคะ ยังไงน้องก็ไปทำงานของน้องต่อเถอะค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ยายพา เธอเองก็อีกคนนะ
อะไรของเธออีกเนี่ย
ขอร้องได้ไหม เลิกทำตัวเป็นคนดีสักทีเถอะ ขวางหูขวางตาฉันมากเลยอะ
ฉันจะเป็นยังไงมันก็เรื่องของฉัน อย่างน้อยนะ ฉันก็ไม่พูดจาทำร้ายจิตใจใคร
เป็นคนดี ระวังเธอเดี๋ยวก็จะเสียเปรียบเขาอีก
เธอก็ระวังเหมือนกันนะ ระวังจะเป็นปลาหมอตายเพราะปาก
เพ้อเจ้อ ฉันก็แค่พูดตรงไปตรงมา ฉันเป็นคนพูดความจริง ถ้าเธอรับไม่ได้ก็ไม่ต้องมาคุยกัน ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกัน ไม่พอใจอะไรก็ต้องพูดออกมาสิ ไม่รู้จะทนไปทำไม
เธอก็ระวังเหมือนกันนะ ระวังจะเป็นปลาหมอตายเพราะปาก
ปากดีมาทำเป็นเตือนคนอื่น เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ อย่างฉันเนี่ยนะ จะตายเพราะปาก มิ่งถาง มิ่งถาง มิ่งถาง
เออสีอย่าลืมนะว่าพรุ่งนี้มีนัดไปกินข้าวที่บ้านแม่พี่อ่ะ
อืม ไม่ลืมนะ ฉันไม่ได้ขี้ลืมเหมือนพี่นะ
สี แหวนวงนี้เป็นไง พี่ว่าสวยดีนะ ถ้าใช้เป็นแหวนแต่งงานอ่ะ
พี่ศักดิ์ นี่พี่โง่หรือเปล่าเนี่ย แหวนแต่งงานนะพี่ พี่จะให้หนูใส่อย่างนี้จริงๆเหรอ เพชรไม่มีสักเม็ดอ่ะ
พี่ว่าก็แหวนเพชรมันแพง เราน่าจะเก็บเงินไว้สร้างบ้านสร้างเรือนหอของเรามากกว่าสี
นี่พี่พูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ นี่งานแต่งนะ แต่งครั้งเดียวในชีวิตอ่ะ ทำไมพี่เห็นแก่ตัวแบบนี้อ่ะ
สีพี่แค่ว่าไม่อยากให้เราใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอ่ะ
ข้ออ้างไง ฉันว่าพี่ไม่มีปัญญาซื้อมากกว่า ฉันว่าพี่ต้องพยายามกว่านี้นะ นี่พี่ต้องดูแลฉันในอนาคตนะ แค่แหวนวงเดียวพี่ยังซื้อไม่ได้เลยอะแล้วพี่จะดูแลฉันได้ยังไงอะ
พี่ขอโทษนะสี เดี๋ยวพี่ซื้อแหวนเพชรก็ได้
เดี๋ยวแม่ไปเตรียมอาหารให้นะ
ได้จ้ะแม่ ยังไงอย่าลืมของโปรดผมนะแม่
อืมได้ได้
สี พี่ว่าสีไปช่วยแม่ทำกับข้าวดีกว่า เดี๋ยวพี่อ่ะจะออกไปซื้อของข้างนอก
ทำไมต้องไปช่วยอะพี่ ฉันเป็นแขกนะ
สีแต่ว่าแม่เป็นผู้ใหญ่นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งสีก็จะแต่งงานมาเป็นสะใภ้บ้านนี้
ก็ฉันแต่งงานมาเป็นเมียพี่ ไม่ได้ไปเป็นคนใช้แม่ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาโขกสับฉันหรอกนะ
อ่ะไม่เป็นไร ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปช่วยแม่เองก็ได้
กินเยอะๆนะลูก
ครับแม่ นี่ลองชิมน้ำพริกฝีมือแม่ อร่อยมาก ครับแม่
อืม เผ็ดอ่ะ
เผ็ดไปเหรอลูก
ก็เผ็ดนะสิคะแม่ เผ็ดอย่างนี้ใครจะไปกินได้อ่ะ
สี
คือปกติศักดิ์เขาชอบกินเผ็ดนะลูก
แล้วทำไมแม่ไม่ถามหนูก่อนคะว่าหนูกินเผ็ดไหม นี่ แล้วทำไมพี่ศักดิ์ไม่บอกแม่ว่าหนูไม่กินเผ็ดอ่ะ ถ้าจะทำกินเผ็ดกันสองคนก็ไม่ต้องชวนหนูก็ได้มั้ง
สี พูดดีๆหน่อยให้เกียรติแม่พี่บ้าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ไปทำแกงจืดให้นะ
แม่
ไม่ดีตรงไหนอ่ะ สีแค่เป็นคนพูดตรง
น่ากินจังเลยแม่
อืม เค็มอ่ะ นี่ แม่กะจะตั้งใจแกล้งหนูเหรอคะเนี่ย
เออเค็มไปเหรอลูกเออแม่แม่เดี๋ยวแม่ไปทำให้ใหม่นะ
ไม่ต้องค่ะแม่ สี พี่ว่านะ สีอยากกินอะไรสีเข้าไปทำในครัวเลย
พี่ศักดิ์พี่พูดอย่างนี้กับหนูได้ยังไงอะหนูเป็นแขกนะ
แล้วสีพูดอย่างนี้กับแม่พี่ได้ยังไง นี่แม่พี่นะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
พอกันทีพี่ไม่ทนกับสีละ
สักสัก
พี่ศักดิ์ พี่จะไปไหนอะ
พี่ว่าเราแต่งงานกันไม่ได้แล้วล่ะ
หมายความว่ายังไงอะทำไมพี่พูดแบบนี้
พี่ทนไม่ได้ที่สีไม่เคารพแม่พี่
แต่ที่ผ่านมาพี่ก็ทนสีได้มาตลอดนี่ ไหนพี่บอกว่าไม่ว่าสีจะเป็นยังไงพี่ก็ทนได้ตลอดไง
แต่พี่ทนสีมามากพอแล้ว ครั้งเนี้ย พี่ขอไม่ทนแล้วกัน
พี่ศักดิ์ พี่ศักดิ์ไม่เอาไม่ทำแบบนี้พี่ศักดิ์ไม่
ปล่อยพี่ ปล่อย ปล่อยสี
พี่ศักดิ์
เราจบกันแค่นี้สิ
เธอก็ระวังเหมือนกันนะ ระวังจะเป็นปลาหมอตายเพราะปากตายเพราะปากตายเพราะปาก
พี่ศักดิ์ แม่คะทำไงพี่ศักดิ์กลับมาดีอะแม่
อืม แม่คงช่วยอะไรสีไม่ได้หรอกนะ คือศักดิ์น่ะเขาเป็นคนอดทนสูงนะ ถ้าเขาบอกว่าไม่ทนก็คือไม่ทน
แต่พี่ผ่านมาเขาทนหนูได้ตลอดเลยนะคะ
อืม สีฟังแม่นะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะทนคำพูดที่ไม่ดีของเราได้หรอกนะ เพราะฉะนั้นน่ะคิดให้ดี คำพูดน่ะเมื่อเราพูดออกไปแล้วเราเอามันกลับมาไม่ได้ มันเป็นนายเรา เพราะฉะนั้นคิดให้ดีก่อนพูด ต้องพูดแต่สิ่งดีๆ อย่างน้อยจะได้ไม่ต้องมาเสียดายเสียใจภายหลัง
หนูขอโทษค่ะแม่
อืม คำพูดน่ะ เมื่อเราพูดออกไปแล้ว มันเป็นนายเรา เราเอามันคืนกลับมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นคิดให้ดีก่อนพูด แล้วก็พูดแต่สิ่งดีๆ อย่างน้อย เราจะได้ไม่ต้องเสียดายเสียใจภายหลัง